ตอนนี้ก็เป็นลุงต้นนะครับ ที่เห็นผมทำฝายน้ำล้นนะครับ ให้ต้นไม้ที่เขียวขึ้นมาได้ดีขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ลุงต้น ไม่รู้ใครสั่งแกครับ แกแย่งงานผมอีกแล้วครับ ผมมาสายครับวันนี้ ลุงต้นครับ ใครสั่งลุงต้นทำอ่ะ
ลูกที่หมา
ลูกพี่หมานสั่ง เหรอ แล้วเขากล้าดีไงเขามาสั่งต้นลูกพี่หมานเป็นใครอ่ะ
รัก
เหรอ เออ กล้าดียังไงกล้ามาสั่งลุงต้นผมเนี่ย ใช้ได้ใช่ไหม เห็นแล้วใช้ได้นะ
ก็
ดีดดีดเขียวขึ้นมาแล้วเห็นไหมน่ะ
จะกลับให้มันล้นตามปูนเข้าไปเลยเนี่ย
ใช่ครับ ก็เดี๋ยว
ถ้ารู้ใครทำมาฟังดีติดตามมาหมดเลย
ก็อันอันอันนั้นอันนั้นผมทำสองอันแรก ผมทำนะอันนั้นนะผมทำนะอันอันอันที่นั่นนะผมทำแต่อันล่างๆลงมานี่ไม่ใช่ ให้ให้ให้เด็กทำครับ เดี๋ยวเพราะ
เดี๋ยวซ่อมนี่หละ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องทำให้ถี่กว่านั้นนะครับ เพื่อที่จะให้
เอ๊ะทำไมอันนี้เนี่ย
อ่า หรืออาจจะต้องกว่านั้นก็ได้ คือให้เราดูร่องน้ำด้วย เดี๋ยวก็ต้องขุดดินขึ้นไปใหม่ร่องมันตื้น แล้วก็ทำให้มันถี่ไว้ไง เดี๋ยวเอาน้ำลองปล่อยเดี๋ยวจะรู้ครับ
ทีนี้พอ น้ำลองปล่อยก็อันเนี้ยผมทำแล้วน้ำลองปล่อยก็ตอกอีก
ใช่
ผมทำเผื่อตอกนะ
ใช่ ใช่ทำเผื่อตอกไว้ เพราะว่าเดี๋ยวพอดินนิ่มก็ตอกได้ไง
ตัว
โอเค
ตัวกลางให้ยาว
ผมผมผมเอาเสื้อมาให้ลุงต้นแล้วนะ
เดี๋ยวขอบคุณครับ
ครับ เอาไว้ให้ลุงต้นใส่ เอาตอนฉลองปีใหม่
ตอนนี้หิน หินแกกลับแล้วไม่มีคนจะเก็บจะกลับแล้วดีขึ้นมามาจากไหนไม่รู้วิ่ง
อ่า ครับ
พอดีเลยนะต้น เดี๋ยวทำไอ้ฝายน้ำล้น
ครับทำเลยฮะทำเลย
เอ๊ะน้ำล้นตรงไหนอีกเนี่ย
เออ
ผมก็มาดูนี่โอ้
อ๋อ
หลับหูหลับตาทำอะไรวะเนี่ย
ใช่ไหม โอ้ระดับแหมนะ ก็เนี่ยครับ คือ คนที่เขาเลิกใช้แล้ว ผมก็เอามาใช้ ใช้ให้ทำงานของพ่อให้เสร็จนะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะได้เผาให้นะครับถ้าแกทำเสร็จปุ๊บผมก็เผาแกครับ
แต่พวกนี้พวกนี้ก็ได้ อยู่อีกพัก ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งวัน
ครับ
ไอ้แต่งงานตรงเนี้ย
อ๋อไปฮะ ไปเลย
แต่งงาน
ไปเลย
ก็ผูกกันเช้าอ่ะ
ผมสองสองอย่างนะสองอย่าง คือเผากับแต่งงาน นะเผาผีกับแต่งงานเนี่ยไปเลยไปเสร็จแล้วก็กลับมา
ไปมันก็ ไม่ไปมันก็น่า
นะครับ คือไปเลยนะครับ ผมคิดให้เต็มวัน เผาผีกับแต่งงานไปเลยครับสองอย่าง นะผมไม่หัก
ลูกหลานด้วย
โอเค
แม่
แล้วพบกับ ลุงต้นคนรูปหล่อครับ หล่อมานานหล่อจนเหี่ยวมาแล้ว ที่วังโป่งนะครับ ลุงต้นเจอปัญหาครับ น้ำลุงต้นปล่อยมานะครับ พอปล่อยมาแล้ว
ลองดู
น้ำก็มาขังตรงนี้ แต่ว่าน้ำไม่ลงไปข้างล่างครับ น้ำลงเข้าอยู่ในนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีวังบาดาลอยู่นี่หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่มองนะครับ เท่าที่มองดู
มาก็ตก
นะครับ ก็ น่าจะเป็น โพรงโพรงใต้ดินธรรมดานะครับ คงไม่มีใครมาฝังสมบัติไว้นะครับ ก็เดี๋ยว แจ้งลุงต้นไปแล้วนะครับ ให้เอาไม้ตอกลงไปก่อนนะครับ เนี่ยดูไม้ดูไม้แก่นๆฮะดูไม้แก่นๆตอกลงไปนะครับ พอตอกเสร็จปุ๊บ ก็เอาถุงปุ๋ยที่มันย่อยยากอะนะครับห่อห่อหัวไม้นะครับขยุ่มขยุ่มลงไป เสร็จแล้วก็ เอาดินใส่ แล้วลองปล่อยน้ำดู เนาะ
ลองดิ
โอเคนะคุณต้นนะ
ครับครับ
ถ้าทำไม่ได้ปรับห้าร้อยค่าแรงสามร้อยปรับห้าร้อยเหมือนเดิมนะ โอเค
ต้องเสียเงินห้าร้อยไปทำให้ได้
ครับผม ฮ่าชื่นใจครับ พี่สมชาย
ครับ
ทำอะไร
ถ่วงน้ำหนักฐานครับ มัน
มันกระเด้งใช่ไหม
มันเบา
แล้วก็ดินมันแข็ง
ดินมันแข็งมาก
ก็เอาเสาปูนมาถ่วง แล้วยางเราเป็นไงพี่
ยางก็ไอ้เส้นทะลุนั้นเปลี่ยนออกแล้วครับ
แล้วอันนี้
อันนี้ก็ ออกกระทะเสร็จเรียบร้อย
เชื่อม
เชื่อมเสร็จเรียบร้อย ก็เติมลมมันที่เก่า
พี่สมชาย นะครับ ออกที่แตกเมื่อวานที่ผมชี้เมื่อวานตรงนี้เนาะ
ครับผม ใช่ครับใช่
ที่มันแตกบีออก
ครับ
ทุบแล้วก็เข้าแนวเข้าแนวแล้วก็เชื่อม
เชื่อม ครับ
ตอนนี้ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
ส่วนยางเนี่ยเป็นยางเส้นเก่า
เส้นเดิม
แต่ไอ้ส่วนยางเส้นนู้น
เส้นโน้นอยู่โน้น
ที่ทะลุ จากเมื่อวานก็กลายเป็นเส้นเก่าที่เคยถอดออก
ครับ
แต่ก็ทั้งโล้นนะครับแล้วก็ไม่มีดอกแล้วนะครับเสมอดอกแล้วเสมอพื้นดอกแล้วนะครับพร้อมรั่วเหมือนกัน นะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมรั่วเหมือนกัน นะครับ
มาก
ขอบคุณครับ ยางพื้นเก่าตัวเก่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พี่สมชายแก้งานแล้วก็ไม่รอ ไม่รอว่ามียางแล้วค่อยทำ แต่เอายางที่ไม่มีนะครับมาทำก่อน นี่คือสภาพนะครับสภาพเมื่อวานนี้นะฮะที่ผมชี้ให้ดูนะครับนี่ฮะ นี่ฮะที่เราใช้งานกันก็เมื่อวานด้วยด้วยพระบารมีเลยนะครับ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่รั่วครับเพราะข้างบนเนี่ยที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้คือหินล้วนๆนะครับ
โอ้ ผมเพิ่งเพิ่งเห็นนี่แหละ
ไม่รั่วได้ไงไม่รั่วได้ไงนะฮะ ก็รอดนะครับ
ปกตินี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะระเบิดไปนานแล้ว
แล้ว น้ำมันเรา
น้ำมันเรายังพอใช้ได้อยู่
แต่วันนี้ยังไม่มีน้ำมันนะ
ครับไม่เป็นไร
เอาเข้าเท่าที่มีก่อนเนาะ
ครับผมเข้าที่มีก่อน
คันนี้สามงวด สามงวดใช่ไหมที่เราค้าง ถ้าเราต่อไปอีกสามงวดก็เป็นหกงวด
สามเดือน
สามเดือน
ครับ
เดือนละ
สามเดือนครั้งสามเดือนงวด
ใช่งั้นสามเดือนงวดสามเดือนงวดเนาะก็เราต่อเข้าไปอีกสามเดือน
ครับ
นะ แล้วเขาก็จะให้โอกาสเราต่อถ้าเราส่งได้เนาะ
ครับ
จำรถคันนี้ไว้นะครับ รถคันนี้ กับคนคนนี้ ผมชายหลงจันทร์ เขาเป็นทุกข์แต่เขาเอามาทำงานก่อน เอามาทำงานให้ผมโดยไม่รู้ว่าจะได้อะไรจากผมครับ โดยไม่รู้ว่าผมจะหลอกอะไรเขา แต่เขามั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำ คือบูชาคุณพ่อหลวงก่อน ทำให้ศาสตร์พระราชาจับต้องได้ก่อน ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ผมไม่ทิ้งนะครับผมจะใช้ประโยชน์ให้ถึงที่สุดก่อนถ้าผมใช้ไม่ได้จริงๆผมถึงจะทิ้ง นี่คืออย่างหนึ่งที่เรียกว่าศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้คอกวัวล้างนะครับ โรงไส้เดือนก็แทบล้างนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนใหม่ ให้เป็นออฟฟิศสำหรับ พนักงาน ของสมานฟาร์ม ของชาวสมานฟาร์มได้อยู่ได้ทำได้กินกัน อันนี้ก็ท่อแตก นะฮะท่อแตกผมก็ไม่ทิ้งฮะ ผมก็เอามาทุบทุบทุบเป็นหินรองพื้นนะครับนี่ก็เตรียมทำทางเอ่อ slope นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับก็พยายามทำนะฮะ ก็จะปางก็หลานนะฮะ ของที่เหลือทิ้งทุกอย่างที่ที่อื่นทิ้งขายถูกๆเราก็ซื้อมานะฮะ ทุกบาททุกสตางค์ใช้คุ้มหมดนะครับ ข้างบนนู้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แล้วมันจะมีอ่างบำบัดน้ำอยู่ตรงนี้ มีแท้ง overflow อยู่ตรงนี้แล้วก็แทงลงมา ถ้าไม่ overflow ก็ไม่ออก นะส่วนไหนที่มันถูกผ่านกรองแล้วมันถึงจะออก เราก็จะทำให้มันสวยแล้วก็ต้องมีสระอยู่ตรงนี้ ต่อไปน้ำของเราอย่างนี้ก็คือสามารถเลี้ยงกบเลี้ยงปลา เลี้ยงได้ นะฮะเสร็จแล้วถึงเอาขึ้นแท้งไปใช้ แล้วดูกันต่อไปครับว่า คำว่าพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม คำว่า กตัญญูรู้คุณ ทำให้ที่นี่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ปางทำอะไรลูก
จะทำหลักไว้ ไอเนี่ยเก็บบัวรดน้ำตรงนี้
โอเค
หนึ่ง
จะได้ ไม่มีน้ำขัง ในบัวรดน้ำถูกไหม ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ปรับห้าร้อย เราพบกับคนวังโป่งที่วังโป่งครับ สมานฟาร์ม
ไม้ไผ่ไปทำอะไร เอาไม้ไผ่ไปทำอะไร
อันนี้จะทำอะไรคะ
ทำ survey ทำกล้อง
Survey
survey ต้องปรับระดับ หน้าตัดของ ของ เอ่อเสา ให้มันเป็น ให้เป็นขั้นบันได ดูดิไปได้ยัง อันนี้คือระดับน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆอันนี้คือระดับน้ำ เมื่อระดับน้ำเนี่ย มัน balance เทละ ถูกไหม
ค่ะ
ก็แสดงว่า เวลาเรามองผ่านกล้องตัวเนี้ยเข้ามาข้างนี้ นี่ ตรงนี้มันเป็นสันถูกไหม เมื่อเรามองผ่านกล้องตัวเนี้ยก็แปลว่าตรงไหนก็ตรงนั้นถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหม อ่ามานี่มานี่มานี่ ปึ๊บเดี๋ยวพาดูครับ เวลาเราจะดูที่ไหนว่ามันแค่ไหน เราก็ดูผ่านกล้องเราไป กล้องเราอยู่นี่ นะ เราก็จะดูผ่านกล้องเราไปแบบได้เลยว่าเราปรับได้ระดับหรือยัง นะ
อ๋อ
นะ ก็คือมันก็จะอยู่ตามเนี้ย นะ
ค่ะ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ ถูกไหม อ่า พอเราดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่าเออ คนที่เขาทำงานน่ะเขาทำงานได้ถูกตามที่เราบอกหรือเปล่า ตัดได้หรือยังเพราะนี่คือแค่ฉาก
ค่ะ
นี่คือก็ระดับน้ำ
ค่ะ
ก็แปลว่า survey มันก็มีการทำงานแค่นี้ลูก เนี่ย survey ราคาเท่าไหร่เนี่ยราคาเป็นแสน
<laughs>
เราเอาของที่เรามีอยู่แค่เนี้ยเนี่ย เราใช้แค่เนี้ย นะ มองลอดไปในนี้ แล้วตัวนี้มันอยู่นี่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็มองลอดมันไปดูว่ามันได้ระดับหรือยัง ถูกไหม เนี่ยเรามองลอดไปปุ๊บเราก็จะเห็นแล้ว ว่ามันได้ระดับหรือไม่นะ
ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่าได้ระดับหรือไม่ได้ระดับ แล้วก็ survey แบบบ้านๆง่ายๆถูกๆมองขึ้นแล้วก็มองลงย่อย่อกล้องขึ้นลงขึ้นลง ใช่ไหมแต่นี้เราจะรู้แล้วมันเท่ากันไม่เท่ากันมันเสมอไม่เสมอ
ค่ะ
ลาดเอียงทางไหนเราเทน้ำปุ๊บเราก็จะรู้แล้วเราพอเราเอาน้ำมาปล่อยปุ๊บเรารู้แล้วตรงไหนต่ำตรงไหนสูง
ค่ะ
เนี่ย ง่ายๆมียังไงใช้อย่างนั้นแต่ต้องมีปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาแปลว่าผาน เราพบกันที่วังโป่ง ก็ตัดสินใจแล้วนะครับ กระทะแตกก็เชื่อม ยางรั่วยางนอกรั่วนะครับสึก ก็ไปขอเขาขอของเก่าที่พอพอไม่ให้มันแตกครับ มาไถต่อ นะครับ เอาให้มันเป็นไปให้ได้ ถ้าไม่เป็นไปไม่ได้ สามชั้นได้สามชั้นครับ อันไหนมันใหญ่ก็ทุบเสร็จปุ๊บแล้วก็ปัด เขาเขาทิ้งเราเราเป็นตังค์หมด
ติดยังโอ้ไฟแลบเลย
นึกอึ้งนึกอึ้ง นึกหน้าไว้นึกหน้าไว้นึกหน้าไว้
เดี๋ยวค่อย
หัวคอลูกใส่หัว
ก็ไม่โดนหัว แตงออกไปแตง
อันนี้เครียดอะไรหรือเปล่า
เก็บกดเก็บกด
มีเรื่องให้เครียดเปล่า
เก็บกดเก็บกด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนึกถึงหน้าผัวไว้ ให้กูเลี้ยงลูกคนเดียว ตั้งหลายเดือนตั้งหลายเดือน
จับไว้
รู้บ้างไหมมึงรู้บ้างไหม ตกงานก็ไม่ยอมกลับด้วย มันอยู่ไหนอยู่ ไปตกเลยแล้ว
เนี่ย
อ๋อ โอ้กูก็ว่านินทาเว้ยที่ไหนได้มันยืนยืนอยู่นี่หรือ โอ้ก็นึกว่าอยู่ไกล หัวเข่านาไว้นะไอ้ เอา นี่แหละใครมาแล้วบอกทำไม่ได้กูจะให้มาหาไอ้เฟิร์นนี่แหละ ผมทำไม่ได้แล้วครับหัวหน้ามึงไปหาไอ้เฟิร์นไป จะไล่ไปเรียนไอ้เฟิร์นใหม่ ถ้ามึงอยู่กับน้าน้าจะหาเมียน้อยให้มึงคน คือคนเดียวกูก็ปวดหัวตายแล้ว จะต้องมีเยอะๆ
ขนหญ้าทำปุ๋ยหมักค่ะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามี ในไร่ ก็ได้ถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
เอาขารูปหน่อย
อันนี้เขาเขาใช้เหมาทำเลยนะ ปุ๋ยหมัก แต่ยายปุ๋ยไม่ได้หมัก
ใช่ปุ๋ยหมักแต่ยายปุ๋ยไม่ได้หมักจะหมักยายปุ๋ยจะกองกัน
<laughs>
จะจะหมักยายปุ๋ยจะกองไอ้อันนั้นแล้ว
แสดงว่าเขาต้องเอาขี้ขี้วัวมาใส่ตรงนี้อีกแน่นอน
กองผักแล้ว ใช่
ใช่แน่นอน อ้าวยายปุ๋ยหายไปไหนเนี่ย
ยายปุ๋ยไม่อยู่
ชูสองนิ้วหน่อย ไหนวะ
อยู่ในขุนไม่เห็นหรอก ไม่เข่าเนี่ยผ่าน้อย
เขาต้องให้เขา
บ่
ไม่เข่า
รับไป
บ่บ่ทันบ่ทัน
ในเครื่องมั้ง โอ้
รู้งานรู้งาน
ดูงานดูงาน โอเคโอเค
ถ่ายวิดีโอไว้เขาไปตัดเป็นช็อตลง YouTube
สู้สู้สู้
ใช่ไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
สู้ตายค่ะ
อ๋อ
สู้ค่ะ
สู้ หลวง
สู้สู้
จะหนุกสนานไปต้องไปหา
เออ
เข้าไปวันวันเลยน้อย
อันนี้ทำอะไรกันจ๊ะ
สวนเนี่ยค่ะ
ถอนหญ้านะคะ
ย่าทำความสะอาดเดี๋ยวคุณนายมา
ทำความสะอาดค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณนายมาเดี๋ยวจะไม่เจอ เจอแต่ย่า ไอ้หมานชอบใจกว่านี้ เออ
หมูยายปุ๋ยทำเอาเองนี่แหละ
เออ อย่างนี้แม่ทำเองนะนะ
ทำเอง
โอ้ดูโล่งไปเลยอะ
เออสวยเหรอมันจะสวยนะ
ทำเองนี่แล้วอาจจะนึกไปหาทำเขาอ่ะ
หาทำเองแล้ว
ถอนหญ้า
เก่งใจดิ
ใต้แค่ผัก
สวนหญ้า
ให้สะอาด
อึ๊บ
เป็นถ้าเขายังมาให้ลื้อเดี๋ยวเขาให้ลื้อพวกนี้นะ ลื้อผ่าเสร็จแล้วเออ นี่ลื้อ
หัวหน้าทำงานค่ะ หัวหน้าอยู่เฉยไม่ได้ หัวหน้าทำอะไรคะ
มันใช้ นี่ลูกนี่ลูกน้อง อันนี้หัวหน้า ลูกน้องทำให้เป็นหัวหน้าต้องทำก่อน ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออเราจะไปเถียงลูกน้องหัวหน้าทำให้หนูดูหน่อยที่หัวหน้าพูดหนูไม่เข้าใจก็ทำให้มันดูไง พอทำให้มันดูให้มันขำก่อนแล้วมันค่อยคิดว่าเฮ้ยใช้คนแก่ทำงานแล้วมันเป็นยังไง เนี่ยตกนรก
<laughs> อันนี้จะขุดปลูกอะไรคะ ต้นชายาเหรอคะ
ใช่แพะก็จะกินได้ถ้าแพะไม่กินคนก็กินเพราะคนกินได้ เอ๊ะถ้าเกิดว่า แพะกินได้คนกินได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่น่าจะรอดนะ
ขนาดแพะกินกระถินคนก็ยังกินได้เลย
ใช่ มาโรย ช่วยมันไม่ให้มันแน่นมาก
เอาดินตรงกอตะไคร้โรยกบ
ใช่ จะได้ขึ้นง่ายเลย
ค่ะ โรยตามร่อง
ใช่ โรยปื๊ดเลยโรยแบบสามเม็ดห้าเม็ดก็ได้โรยมาเลย ให้มันขึ้นแบบ เป็นพุ่มอ่ะ ไม่ต้องเรียงเม็ดนะ โรยไปดิโรยทิ้งโรยขว้างอ่ะ หนาๆพอมันนั่นปุ๊บเดี๋ยวมันจะ แบะแบะออกเองแบะแล้วขึ้นเอง
เดี๋ยวมาคลุกข้างในนี่ก็ได้ มันจะได้แตกข้างใน
นี่ทำงานรอตะปูใช่ไหม ครับผม นี่นั่งรอตะปูปรับสามร้อย ปรับตาสามร้อยก็ ปรับตาสามร้อยปีใหม่นะปีใหม่ปรับตาสามร้อย
บาย
เหล้ากินใช่ไหม
ใช่ไม่ต้อง
โอเค โลกมาลูกโลกมา
โมโมทอง
จริงๆอะไรเนี่ยพวงมาลัย
โอ้ยลวดลวดลวด
เป็นร้อนในเวลาฝนลงแล้วแดดออก
เขียวใหญ่
เออจะถึง
เขียวใหญ่
แป๊บนึงจ้ะ
อันนี้จะทำทางลงใช่ไหมคะ
เผื่อคนที่เขามีวิวชงวิวแชร์มา เราก็จะได้เขาลงมาแล้วก็มาทำงานง่ายๆนะเพาะเบี้ยแต่งเบี้ย นี่ป่ะครับ
หัวนี่ หาอยู่เมื่อกี้รู้อยู่ว่าแพ้ไปลูก
อ้าว
งานอาชีพ
มีคนย้ายไปเหรอ
ใช่นะแล้วแต่ให้เขาไปที่เก่า
มีคนแต่มีคนเอาไปข้างนอก
ใช้รถน้ำทุกวัน
โดนบ่นอีกแล้ว
อะไรไม่รู้
แม่เอาไปวะ
สิไปบ่นยายปาน เดี๋ยวเส
อันนี้เพาะแล้วใช่เหรอ
ยังเลย
อันนี้จะเพาะอะไร
เบี้ยกองกำลังเข้า
เบี้ยมะละกอ
งอกยัง
ต้องใส่ดินไม่ใช่พันถุง
พันถุงยังไม่ถึงครึ่งเลย
อยู่ไหน ก็ถุงอยู่ไหนมันหมดถุงเลยได้แบบนี้ ไปหาถุงสิใส่ให้
หมานอันนี้ก็จะแตกแล้วอ่ะ
ก็ลองทำให้มันแตกดูสิ
กระติกจะแตก